ศรีสะเกษไปที่หอประชุมอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ จ่าสิบเอกสมควรสิงห์ค่ำประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งที่สี่จังหวัดศรีสะเกษพร้อมโดยเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องนะคะได้ดำเนินการส่งมอบหีบบัตรเลือกตั้งบัตรเลือกตั้งและกะวัสดุอุปกรณ์สำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้แก่กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งในพื้นที่ความรับผิดชอบจำนวนสิบเจ็ดตำบลรวมทั้งหมดสองร้อยสี่สิบเอ็ดหน่วยเลือกตั้งค่ะเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการลงคะแนนเลือกตั้งในเสาร์มื้อนี้ล่ะค่ะโดยการดำเนินงานนะคะเมื่อวานนี้ทางกกต.เขตสี่เป็นกระไดบริหารจัดการเวลาในการรับอุปกรณ์เพื่อลดความแออัดและก็เพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจสอบค่ะโดยแบ่งออกเป็นสามช่วงเวลานะคะก็คือตั้งแต่เก้าโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมงแล้วก็บ่ายสองซึ่งบรรยากาศโดยรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งก็ได้ทำการตรวจนับวัสดุอุปกรณ์ตรวจเช็คอย่างละเอียดถี่ถ้วนเลยนะคะแล้วกระทั่งจ่าสิบเอกสมควรสิงห์คำเพิ่นก็ยังย้ำว่าพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์ส่วนหนึ่งมีอาณาเขตติดต่อกับแนวชายแดนโดยเฉพาะในเจ็ดตำบลที่มีการเฝ้าระวังก็คือตำบลภูผาหมอกเสาธงชัยละลายรุ่งโนนสำราญบึงมะลู่และกะตำบลช่ำนะคะซึ่งเป็นพื้นที่ที่อาจได้รับผลกระทบนะคะจากสถานการณ์ความบ่สงบตามแนวชายแดนนะคะซึ่งส่วนนี้ทางกกต.ได้ร่วมกับกองกำลังในพื้นที่และฝ่ายความมั่นคงวางแผนเผชิญเหตุและก็เตรียมแผนอพยพไว้อย่างเป็นระบบหากเกิดสถานการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อการลงคะแนนสิมีการพิจารณางดลงคะแนนและก็ดำเนินการตามระเบียบของทางราชการทันทีค่ะเพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่และก็ประชาชนค่ะ
ค่ะกะยังกำชับนะคะให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเฝ้าระวังสถานการณ์ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งโดยเน้นย้ำให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนกว่า หนึ่งจุดหก แสนคนติดตามข่าวสารจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ของทางราชการเป็นหลักและก็ขอเชิญชวนให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างพร้อมเพรียงกันพร้อมกับการคัดสรรบุคคลที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาบริหารประเทศชาติต่อไปนั่นเองค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศของชายแดน